ผมรักเลสเตอร์ซิตี้มากเลยนะ การตัดสินใจออกจากเลสเตอร์เมื่อปี 2017 เนี่ย มันเป็นการตัดสินใจ มันเป็นสิ่งที่ บ้าที่สุดและโง่ที่สุดในชีวิตผม ที่ผมตัดสินใจออกณเวลานั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สกู๊ปเลสเตอร์ซิตี้ ประเด็นเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ที่นำมาฝากกันครับ การเปิดใจหลังจากแขวนสตั๊ดของแดนนี่ ดริงวอเตอร์ ได้พูดถึงช่วงเวลาเขากับเลสเตอร์ซิตี้และปี 2017 ที่มันถูกจัดฉากไว้ว่า เขา มีปัญหากับสโมสรและย้ายออกไป เขาออกมาเปิดใจหมดเปลือกหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดไป เดี๋ยววันนี้ มาแปลให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ครับ ฝากทุกท่านนะสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับนะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมอ่านทุกเมนต์ ดริงวอเตอร์ครับ คนกลางนะครับ ที่ยืนกับแมตตี้เจมส์แล้วก็แอนดี้คิงนะครับ ได้ออกมาพูดผ่าน ทางพอดแคสต์นะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์เขากับ ที่ออกจากเลสเตอร์ซิตี้ชื่อว่า High Performance Podcast นะครับ ว่าในปีนั้น 2017 เนี่ย ถ้าใครจำมันได้นะครับ ในซัมเมอร์ปีนั้น เลสเตอร์ซิตี้ต้องขายดริงวอเตอร์ให้เชลซี 35 ล้าน ปอนด์ วันตลาด deadline ก็คือวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ นะครับ เขาได้ออกมาพูดว่ามันเหมือนการถูกจัดฉากให้เขาเนี่ย ต้องออกจาก เลสเตอร์ซิตี้นะครับ คือ มันก็ผ่านมา 6 ปีแล้วนะ ในช่วงเวลาตรงนั้นที่ดริงวอเตอร์เนี่ยออกจากเลสเตอร์เมื่อปี 2017 ปีนี้ 2023 นะครับ จนเขาเหมือนกับว่ามารู้สึกว่าการออกจากเลสเตอร์แล้วไปเชลซีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต คือดริงวอเตอร์ยอมรับนะครับว่าเขาเห็นเอ็นโกโลกองเต้ไปแล้วคือทำได้ ดีทำได้โอเคเขาก็อยากจะไปบ้าง ใน summer window ตอนนั้นนะครับ มันมีหลายทีมใหญ่ wanting take me นะครับ ก็คือมาอยากจะสนใจในตัวผม ผมคิดว่าผมเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเลสเตอร์นะ มันเป็นการเดินทางกับพวกเขาที่ ไม่มีวัน ลืมเลือนนะครับ ผมได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับพวกเขานะครับ ตอนนั้นโฟกัสของผมอยู่กับเลสเตอร์ ผมไม่อยากจะไปไหนเลย ผมอยากจะอยู่กับเลสเตอร์ต่อ แต่ในตอนนั้นเองครับ เชลซีให้ความสนใจผมทั้งซัมเมอร์เลย และผมเห็นดีลของเอ็นโกโลเนี่ยมันเกิดขึ้น ผมก็คิดว่าผมเนี่ยอยากจะไปเชลซี อยากจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย คิดผิดที่ปล่อยที่ขายผมออกมา ผมอยากจะกลับไปแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากจะ I want to stay in for the Champions League ผมอยากจะอยู่ในแชมเปี้ยนส์ลีกต่อเรื่อยๆ เลสเตอร์ซิตี้นั้น ในปีนั้นพวกเขาเข้าไปในรอบ 8 ทีม แต่ผมคิดว่าผมอยากจะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกต่อในปีหน้า ตอนที่ผมเนี่ย ตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมกับเลสเตอร์เนี่ย ผมรู้สึกว่า มัน เหมือนกับ ทำให้สโมสรเนี่ยมันไม่ balance อะอะไรประมาณนี้นะครับ ผมรู้ครับว่าการไปเชลซีเนี่ยมันไม่ง่าย และมันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องของผมเลย I'm a silly เลยก็คือแบบว่ามันเป็นการที่แบบโง่เลยก็ว่าได้นะครับ ผมเนี่ยอยากไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นประจำ และผมอยากจะทำให้อย่างที่บอกไปอยากจะทำให้แมนยูเนี่ย คิดผิดที่ขายผมในตอนที่ผมยังเด็กนะครับ แต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับดริงวอเตอร์บอกว่า The Director หรือผอ.กีฬาเนี่ยเรามา คุยกันนั่งคุยกัน สุดท้ายสถานการณ์มันกลับตึงเครียดมากนะครับ มันสุดท้ายสิ่งที่ผมอยากให้เป็นคือขอบคุณสำหรับทุกอย่างแล้วก็จากกันได้ดีแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นครับ คือตอนนั้นเนี่ย สถานการณ์มันตึงเครียดรวมถึง คือ เขาเรียกว่าไงดีอ่ะ เขาบอกว่าแดนนี่ซิมสันเนี่ยคือหนึ่งคนที่ บอกกับผอ.กีฬาเขาไม่พูดชื่อนะแต่อาจจะเป็นจอห์นลัตกินหรือเปล่าบอกกับผอ.กีฬาว่า ทำให้ดีลมันเกิดขึ้นซะ get the deal done ทีนี้ดริงวอเตอร์ก็งงว่า what's going on มันเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าความสัมพันธ์ของผมเนี่ย มันจะจบลงแล้วแหละ ผมคิดว่าถ้าผมไม่ไปเชลซีเนี่ยผมจะไม่มีโอกาสนี้อีกแล้ว แต่มันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะย้อนเวลากลับไปอยากจะไปตบหัวตัวเองด่าตัวเองมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต นะครับ เครกเชคสเปียร์เนี่ยเป็นโค้ชที่ ผมจำเขาได้นะ ผมไปวันสุดท้ายที่ผมออกจากสโมสรผมไปบอกเขาว่าเช็คฟังผมนะ ผมต้องให้ดีลนี้มันเกิดขึ้น แต่ผมยังรักคุณเหมือนเดิมผมไม่อยากจะออกจากคุณ แต่โอกาสนี้มันใหญ่เกินไปสำหรับผม ผมอยากจะมานั่งอยู่ในห้องกับคุณและบอกว่า ผมไปไม่ได้แต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้ทำ ผมก็ย้ายไปเชลซีอยู่ดี เช็คเขาคุยกับผมว่าคุณมีความสุขไหมที่ลอนดอนผมคิดว่าผมอยากจะไปนะผมรักที่ลอนดอนผมอยากจะไป top four อีกครั้งนึงอยากจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งนึง ผมไม่อยากทำให้แมนยูเนี่ยรู้สึกว่า เขาคิดถูกที่ขายผมออกมา แต่สุดท้ายแล้วครับดริงวอเตอร์ก็ใช้คำว่าล้มเหลวเล่นไป23เกมกับเชลซีเท่านั้น นะครับใน5ปีแล้วก็ไปใช้เวลายืมตัวกับทั้งเบอร์ลี่แอสตันวิลล่า กาซิมปาซ่าแล้วก็เรดดิ้งนะครับและสุดท้าย เกมสุดท้ายก็ เมื่อเมษายนปี 2022 ที่ผ่านมา ก่อนที่ดริงวอเตอร์ จะแขวนสตั๊ดก็ทั้งหมดนี้ที่สกู๊ปชิ้นนี้ก็บอกว่าดริงวอเตอร์ครับ เขายังรักเลสเตอร์ซิตี้เหมือนเดิม แต่เขาแค่ตัดสินใจผิดพลาดไปในปี 2017 ที่เขาออกจากเลสเตอร์ ในฤดูกาลใน เขาเรียกว่าอะไรดีไม่ใช่ในตลาดวันสุดท้ายของซัมเมอร์นะครับในฤดูกาล 2017 นะครับนี่คือสกู๊ปที่นำมาฝากกัน และแฟนเลสเตอร์ซิตี้หลายคนครับไม่ได้รู้สึกว่าแดนนี่ ดริงวอเตอร์คือไอ้นี่เลยนะครับ คือคนที่ทำให้ ความสัมพันธ์มันบาดหมางแต่อย่างไรทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ คอมเมนต์ต่างๆบอกว่ายินดีด้วยคุณคือ ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของพวกเรา นะครับ ขอให้คุณโชคดีนะครับ และดริงวอเตอร์ตอนแขวนสตั๊ดเขาก็ยังบอกเลยว่า เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเลสเตอร์ นะครับ มีนักเตะเลสเตอร์ซิตี้หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแอนดี้คิงนะครับหรือว่ามาร์คอัลไบรตัน นะครับแล้วก็แฟนๆเลสเตอร์ซิตี้มากมายมาบอกว่า คุณเนี่ยคือเป็น best part greatest time at LCFC เลยนะ ครับ คือ แน่นอนว่าอะไรที่มันผิดพลาดไปกับการออกมาคุยออกมาพูดเนี่ย มันเรียกได้ว่า มันเป็นสิ่งที่ สโมสรแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยได้ตัดสินใจร่วมกันเนอะกับการที่ ได้ไปเชลซีแต่พอสุดท้ายแล้วเขาออกมาเปิดใจไม่มีอะไรมาทำลายความสัมพันธ์ของพวกเราได้ครับกับการที่เราเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ไปลุยในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันมาขอบคุณสำหรับ ดริงวอเตอร์ และขอให้คุณโชคดี ครับ และสุดท้ายนี้ครับ ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ขอบคุณทุกท่านทุกการรับชมและติดตามจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe วันนี้มาแค่เสียงนะไม่ได้มาหน้านะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า